สาธุขอให้วันนี้สายด่วนแตกสามตัวตรงสาธุสาธุสาธุ ปุตตากาโมละเพปุตตังธนากาโมลาเทเพทานังอธิกายเยกายอายายาเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนทเวสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุกโตทเวสุวรรณโนนโมพุทธายะ ทเวสุวรรณโนจตุมหาชาราชาชิกายะขะพันตาพัทภูริโตเวสสปุสสะอรหังพุทโธทเวสุวรรณโนนโมพุทธายะ ขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะแม่กดหนึ่งแชร์และพิมพ์ว่าสายด่วน หนึ่งแชร์และพิมพ์ว่าสายด่วน อิติปิโส ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์จ้า กดหนึ่งแชร์และพิมพ์ว่าสายด่วนค่ะ มา กดหนึ่งแชร์และพิมพ์ว่าสายด่วนมาค่ะกดหนึ่งแชร์และพิมพ์ว่าสายด่วนมาค่ะ ขอหนึ่งแชร์และพิมพ์ว่าสายด่วนจ้า
ครับ ที่คอไปบอลในหลัง
ค่ะ วางได้เลยค่ะ ขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะแล้วพิมพ์ว่าสายด่วนนะคะขอให้แตกสามตัววันนี้สาธุ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สาธุวันนี้ใครกดไลค์ใครกดแชร์ใครแชร์ไลฟ์สดสายด่วนให้เจ๊นุ๊กวันนี้ขอให้วันนี้ลูกเพจเจ๊นุ๊กทุกคนคนที่กดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกสามตัวตรงสายด่วนสาธุสาธุสาธุ หนึ่งแชร์เท่ากับเปิดการมองเห็นนะแม่นะขอคนละหนึ่งแชร์ให้หนูหน่อยนะคะแม่แม่นะ คนละหนึ่งแชร์พอค่ะนะคะครบ สองพัน แชร์เจ๊นุ๊กให้แคปเลยนะคะถึงค่ะคนละหนึ่งแชร์คนดู สี่พันห้าร้อย คน สองพัน แชร์ยังไงถึงแน่นอนแม่ อ่ะขอ หนึ่งพันเก้าร้อย แชร์ก็ได้มา ได้ไหม หนูรู้ว่าได้แม่น่ารักกับหนูเสมอนะคะ ตอนนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย แชร์แล้วอีกนิดนึงใกล้จะถึงแล้วแม่ หนึ่งพัน อุ้ยแค่แป๊บเดียวเองแม่จ๋าใคร นะคะ พร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมรอเลยค่ะ มาแม่ ขอแบบคำว่า อ่ะหนูขอคำว่ารวยรวยกันรัวๆได้ปะ อ่ะ หนูขอคนละคำว่ารวย วันนี้ใครอยากรวยพิมพ์รวยใครอยากเฮงพิมพ์เฮงขอแบบ รัวๆเลยแม่มา หัวใจรัวๆเลยค่ะขอคำว่ารวยรวยรัวๆเลยค่ะแม่มา มา มา ขอคำว่ารวยรวยรัวๆเลยค่ะแม่สายด่วนวันนี้หนูมีแต่เลขสามตัวนะคะหนูไม่มีเลขสองตัว นะคะ เออสายด่วนวันนี้ที่หนูให้มีแต่เลขสามตัว มีแต่เลขสามตัวไม่มีเลขสองตัวเลยค่ะสองตัวหนูไม่ไม่ค่อยเน้นค่ะวันนี้หนูอยากหนูหนูชอบสามตัว อ่ะ อุ้ย ก็คนมันชอบสามตัวเนาะ ก็ให้ทำไงก็ฉันแบบฉันอยากมีโชคกับสามตัว งวดนี้เจ๊ให้สามตัวเยอะมากแต่ว่าสองตัวไม่ค่อยเยอะ งวดนี้เจ๊บอกเลยว่าเน้นสามตัวเป็นหลักวัดดวงเอาค่ะสามตัววัดดวงแม่ ถ้ามาคือมาไม่มาคือไม่เป็นไรเลยค่ะ อ่ะมา สวัสดีค่ะ ห้าพันสามร้อย คนนะคะ เจ๊นุ๊กนะคะไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย เจ๊นุ๊กสนับสนับสนุนให้ทุกคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะจ๊ะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าสาธุรวยนะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าสาธุรวยนะคะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าสาธุรวยมานะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าสาธุรวยมาเลยมาเลยนะคะ โอเค มา อันนี้นะคะเป็นใบแรกที่เจ๊นุ๊กได้ให้ไปตั้ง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 นานแล้วนะคะ ใบแรกที่เจ๊นุ๊กได้ให้ไปตั้งนานแล้ว โอเคค่ะแล้วอันนี้ก็คือเลขฝัน เจ๊นุ๊กจะมีสามตัวเป็นหลักเห็นไหม นะคะเลขฝันจะคล้ายกับเลขอันนี้ นะคะเลขฝันเห็นไหมใบแนวทางหลักก็แปดศูนย์เก้าเลขฝันสามศูนย์เก้านะคะฝันสามศูนย์เก้ามีคนแก่ยื่นแบงค์มาให้แล้วเลขท้ายสามตัวเป็นสามศูนย์เก้านะคะหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันอ่ะโอเคนะคะเจ๊นุ๊กได้ปล่อยไปนานแล้วนะคะ โอเค มา ส่วนสายด่วนนะคะ ส่วนสายด่วนนี่ค่ะ แป๊บหนึ่งนะแม่แม่แป๊บหนึ่ง ชิบหายละ หนูลืมลงสายด่วน แคปใครแคปแล้วพิมพ์สาธุรวยนะ อ่ะ พิมพ์คำว่าสาธุรวยนะแม่นะถ้าใครแคปแล้วนะคะ สายด่วน เออแป๊บหนึ่งนะ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะเจ๊นุ๊กมีแต่เลขสามตัวเป็นหลักนะเจ๊นุ๊กงวดนี้นะคะไม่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 ค่อยมีเลขสองตัวนะคะก็จะมีสามตัวใครชอบสามตัวก็ตามได้เลยค่ะ นะคะเลขตัวนี้ก็จะซ้ำกับเลขฝันนะคะอ่ะโอเคนะคะ โอเคนะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะเลขสองตัวมีแค่นี้นะคะนอกนั้นจะเป็นสามตัว นะคะใครชอบเลขฝันตัดเล่นก็ได้แล้วแต่นะคะแม่แม่หนูเน้นเลขสามตัวเป็นหลักเพราะหนูรู้แม่แม่อยากอยาก อยากถูกสามตัวนะคะโอเคนะแม่นะ โอเคค่ะ เจ๊นุ๊กขอให้แม่แม่ที่ดูไลฟ์สดเจ๊นุ๊กทุกคนโชคดีในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนปลดหนี้ปลดสิน มีสตินะคะแม่ หนูให้เป็นแค่แนวทางหนูไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะแม่นะหนูต้องบอกก่อนนะเจ๊นุ๊กไม่ใช่เทวดาเจ๊นุ๊กไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรหนูต้องบอกก่อนนะคะเจ๊นุ๊กไม่รู้จริงๆว่าเลขจะออกอะไร นะคะขอให้แม่ๆทุกคนมีสติ นะคะ เออนะหนูไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะแม่นะ ขอให้วันนี้ ปังๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะแม่ๆทุกคนค่ะ